สวัสดีค่ะ แอดมินณัญญานะคะ แฟนๆ ก็คงจะแปลกใจว่าช่องนิยายช่องเดิมหายไปไหน จริงๆ แล้วเมื่อวานได้รับอีเมลจากเจ้าหน้าที่ของ YouTube อะค่ะ เขาแจ้งมาว่ามันมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่เหมือนจะผิดกฎระเบียบของเขา เป็นเรื่องแอบรัก อี พี สุดท้ายค่ะ มันเป็นน่าจะเป็นฉากที่มีตัวละครเอกลงไปแช่อ่าง แล้วก็มีเหตุการณ์ต่อจากนั้นเกิดขึ้น เขาก็เลยระงับบัญชีเดิมชั่วคราวอะค่ะ ทำให้ไม่สามารถสร้างหรือทำคอนเทนต์อะไรต่อได้ แอดมินก็เลยมาสร้าง Account ใหม่ เพื่อที่จะมาแจ้งให้แฟนๆทราบเนาะ เพราะว่าทุกคนก็คงจะแปลกใจ เฮ้ย แอดมินณัญญาหายไปไหน ช่องหายไปไหน ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้อะค่ะ แก้ไขข้อผิดพลาดเนาะ แต่จริงๆแล้วอะก่อนจะโพสต์ เขาก็ตรวจสอบนานมากนะ แต่ละคลิปอะ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ เราก็ยอมรับในข้อชี้แจงของเขา ซึ่งเราก็ติดต่อพูดคุยกับเขาไปแล้ว แต่ยังไงเขาก็ยืนยันที่จะระงับบัญชีของเราชั่วคราว ไม่เป็นไร ขอมาสร้าง แอคเคาท์ใหม่ก็ได้ แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าค่ะ มองในแบบอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเราก็จะได้พัฒนาปรับปรุง เพราะจริงๆมันมีหลายจุดที่แอดมินอยากจะแก้ไขตั้งแต่แรกเหมือนกัน ถือว่าโอเค เป็นโอกาสที่ดีละ ก็มาเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ก็อยากมาแจ้งให้แฟนๆทราบเนาะ ทุกคนคงจะคิดถึงกัน จริงๆแอดมินก็คิดถึงแฟนๆทุกคนเหมือนกันแหละ แต่ว่าปัญหามันเกิดแล้ว เราก็ยอมรับแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพราะเราเป็นคนทำขึ้นมาใช่ไหมล่ะคะ ก็แอดมินจะกลับมาอีกทีก็ตอนกรกฎาค่ะ เพราะว่าช่วงกรกฎาแอดมินจะมีวันหยุดทั้งเดือน จะได้มีเวลาเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น แล้วก็จะสร้างแพลตฟอร์มอื่นขึ้นมาด้วย เพื่อที่จะให้แฟนๆ ได้มีโอกาสติดต่อพูดคุยกันได้มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ก็ถือว่าเป็น step แรกที่เราจะได้พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะ แฟนๆ คนไหนที่จำกันได้ ก็แวะมาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะคะ คิดถึงกันก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ละกัน ยังไงแอดมินณัญญาคนเดิมก็จะกลับมาค่ะ เรียนรู้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น ถามว่าเสียใจไหม ก็ไม่เลยค่ะ ถือว่าโอเค เราผิดพลาดเอง เราก็อยู่ด้วยกันมาห้าเดือนแล้วอะ มันก็ผูกพันคิดถึง ก็โอเคถือว่าช่วงนี้ก็ขอพักไปเคลียร์งานประจำ จะได้เตรียมพร้อมพักผ่อนในวันหยุดเดือนหนึ่งด้วยค่ะ เราก็จะได้มีเวลาไปทำตรงนี้ให้เต็มที่ แฟนๆคนไหนคิดถึงกันก็อย่าลืมมาติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนอะไรที่แอดมินติดค้างอยู่ เดี๋ยวจะมาชดเชยให้เต็มที่เลยค่ะ จะมาในแนวแพลตฟอร์มใหม่ ที่จะทำให้สนุกกว่าเดิม แล้วก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันหลายๆ แพลตฟอร์มมากขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แอดมินคิดถึงทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คิดถึงนะคะ แอดมินณัญญาคนเดิมนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ รักและก็คิดถึงทุกคนเสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ